เปิดค่าตัวล่าสุดเมสันเมาหลังเชลซีปฏิเสธข้อเสนอรอบ 2 จากแมนยูเผยจ่ายเพิ่มอีกนิดก็พร้อมขายแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายตลาดนักเตะระดับหัวแถว และเดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดี รายงานตรงกันว่าเชลซีลดค่าตัวของเมสันเมาลงมาแล้วหลังจากปฏิเสธข้อเสนอรอบ 2 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งนี้แมนยูยื่นข้อเสนอรอบ 2 เพื่อคว้าเมสันเมาด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ 2,200 ล้านบาทแบ่งเป็นเงินก้อนแรก 45 ล้านปอนด์ 1,980 ล้านบาท และโบนัสตามผลงานในอนาคตอีก 5 ล้านปอนด์ 220 ล้านบาท หลังจากถูกปฏิเสธรอบแรกที่ยื่นไปเพียง 40 ล้านปอนด์ 1,760 ล้านบาท อย่างไรก็ตามเชลซีได้ปฏิเสธแมนยูอีกครั้ง แต่ล่าสุดมีการลดค่าตัวลงมาเหลือ 65 ล้านปอนด์ 2,860 ล้านบาทแบ่งเป็นเงินก้อนแรก 60 ล้านปอนด์ 2,640 ล้านบาท และโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยตั้งราคาไว้สูงถึง 70 ถึง 75 ล้านปอนด์ 3,080 ถึง 3,300 ล้านบาท แม้ว่าเมสันเมาจะเหลือสัญญาแค่ 1 ปีก็ตาม นั่นหมายความว่าหากแมนยูยอมจ่ายเพิ่มอีก 15 ล้านปอนด์ 660 ล้านบาทเชลซีก็อาจปล่อยตัวให้เนื่องจากเมสันเมายังไม่ยอมต่อสัญญาซึ่งโรมาโนระบุว่า ปีศาจแดงได้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับดาวเตะวัย 24 ปีแล้ว และเตรียมยื่นข้อเสนอให้สิงห์บลูพิจารณาอีกครั้ง